หลายคนก็มาอยู่ไปยังบ่ไปปัวประตูว่าปัวได้ได้ตัวเอาเงินมาได้ใส่ลูกเต้าเราก็เขาก็ทุกข์กันยาก ญาติพี่น้องบ่ค่อยจะมีคนห่างคนมี คนเฮาเนี่ยคำว่าทุกข์เขาบ่ได้สนได้คันว่ามีเขาจึงว่าพี่น้องลูกป้าจึงว่าหลานนะ เฮาทุกข์นี่โอ้ยเฒ่านี่มันยามันมันตายแต่มันสั่นๆอยู่ซื่อ เฮาก็จำเป็นต้องสู้เอาเอง พอเฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดไปนำ
สบายดีแหละสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวแอน Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวแอน Studio อีกแล้วพี่น้องเนาะ ซึ่งเปิดภาพมามื้อนี้ก็มาหาพ่อตู้คำปาน อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าผ่านมาเวียกทางนี้แต่เช้า เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแวะมาหาเพิ่นมาอัปเดต มาถามข่าวถามข่าวว่าเพิ่นอยู่ดีมีแฮงหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ค่อนข้างจะหลายมื้อพอสมควรแล้วที่บ่ได้เดินทางเข้ามาหา ทางพ่อตู้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งมื้อนี้ก็เลยเดินทางมาหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งแม่นว่าเดินทางมากับเพิ่นก็ป้าดจักเฮ็ดไปจังเนาะพี่น้องแปลนเบิดแหละบ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะ สะอาดหูสะอาดตาเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเพื่อเป็นการรักษาเวลาก็จะได้เข้าไปหาทาง พ่อตู้เพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เนาะพี่น้องทางพ่อตู้เพิ่น เพิ่นเสียหญ้าเนาะพี่น้อง บ่แม่นมากินเฮ็ดเพิ่นเสียหญ้าเสียนี่เพิ่นอนามัยแป้นเบิดแล้วป้าซะ แป้นหูแป้นตาเด้พี่น้องเอ้ย เสียหญ้าเพิ่นจูดยามเช้ามาเพิ่นจะจูด เพิ่นอนามัยไว้เบิดพู้แป้นเบิดแล้วพู้ โอ้บ่อนเพิ่นอยู่แฮ่งแป้นเนาะพี่น้อง สะอาดสะอ้านกว่าเก่าหลายป้าปลูกอิหยังนี่พ่อตู้
หัวขาแล้วลงหัวขาแล้วปีนี้
เออ สบายดีเด้อพ่อตู้
เจ้าสบายดี
ปลูกหัวข่า
อืม
ได้หัวข่ามาแต่ไสนี่
นี่นี่นี่เอามาแต่ดงบัง
เอามาแต่ดงบัง
ดงบังโพสีบันยางโพสี
อันนี้ให้บ่ดงบังอันนี้ให้เนาะ
เออดงบังบันยางโพสีนี่
อ๋อ
หัวเขาให้งามมันหัวขาด
อ๋อ
ยังหัวสิไข่บาดนี่ หัวสิไข่
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วแต่เช้า
ได้หยังกิน
ต้มปลาคอเจียว
อ๋อผู้ใดเอามาให้นะพ่อตู้
ร้านซ่าอยู่ลุม บ่ดอนของกินนั่นเขาขึ้นมาแล้วเขาเอามามามาเฮ็ดกินเองดำโตดำหยัง
อืม พอได้กินเนาะ
พอได้กิน
อืมผู้ใดติดโซลาร์เซลล์ให้นี่ฮะ
<laughs> ลูกลูกอันในเฮือนไข่นี่
อ๋อพ่อตู้ซื้อบ่
ซื้อสองแสน
อ๋อตัวน้อยเนาะอันนี้
ตัวน้อยรุ่นแจ้งได้แหละหงแจ้งหงหงถึงหัวค่ำหกโมงหกโมงเช้า
อืมอืมอืม
มันบ่มีเลยมันมืดตัวเก่ามันแบตเตอรี่มันนอน
มันเสื่อมแล้วเนาะ
เสื่อมมันสิบสองโมงบ่ายโมงหนึ่งมันเบิดเลย
อืม
เห็นคนเขามาเลาะขายเอามาพอเท่านี่กว่าป่ะ
อืม
เขาว่าสามแสนแต่ว่ากูบ่มีเงินสามแสนแต่ว่าเงินสิปัวตัวเองก็ยังบ่มี
โดยโดย
เอาสองแสนให้ให้พอเท่าไว้พอได้หุ่นหุ่งพอได้ เยื่องผู้เยื่องคน กลางค่ำกลางคืน มันก็เอามาให้มาแล้วมันมันมันลูกชายเนี่ยผมมันอยู่ใกล้นี่แหละมันมันติดตั้งให้
เพิ่นก็เลยติดตั้งให้เนาะ
ขึ้นมันขึ้นไปเหยียบเหยียบสังกะสีพุ่นไปวางอยู่กลางพุ่นตัวเองว่า มันคันคนจะบ่รักเด้
<laughs> มันถึกแดดตลอดเนาะ
ถึกแดดตลอดเด้
อืมเป็นจังได๋ได้ไปหาหมอแล้วบ่ที่ว่าได้ไปอยู่ไปหาหรือว่าได้ไปเลย
ยังบ่ได้ไปเงินประมาณเงินยังบ่มีอยู่
อืมบ่มีเงินเนาะ
บ่มีเงิน
ว่าจะไปหาหมอ
มื้ออื่นมื้อฮื้นสิต่อยาได้นี่
อืม
ยาโครงการตัวอันกินนั่นตัวพรไปต่อให้
เบิดแล้วบ่เงินฮะ
ยังอยู่ดอก
อืมแต่ยังบ่หลายเนาะ
เอายังก็พร้อมไว้ ยังบ่หลายยังดำล้านสองล้านนี่
อืมๆๆ
ไปซื้อไปอันนั้นมึงเบิดกินกินนี่ข้าวกินได้สั่นไปสิเบิ่งเฮาเฮาบ่ประหยัดเอาเอง
โดยโดย ข้าวน้ำจำปาก็ยังหลายอยู่บ่
ยัง สามสี่ โลพอได้ หนึ่งอยู่เนาะ
อืม สามสี่โล โดยโดยโดย จุดหลักๆก็คืออยากไปหาหมอเนาะ
เอออยากไปกวดตัวอันหมออยู่ว่าบ่ตัวเขาว่ากวดดี
บางทีมันดีคือเพิ่นว่าเนาะ
มันหาเงินเฮางบประมาณบ่บ่บ่มันบ่เพียงพอหยุดสิก่อน
เงินล้านหนึ่งสองล้านกวดบ่ได้หลายดอก
เขา โอ้ยสิได้อีสังเด้
ถ้าลูกคิดเนาะ ขนาดกวดซื่อๆนี่เพิ่นก็เอาแล้วห้าแสน
คือว่า
กวดเจาะเลือดนี่
อืม
ขั้นต่ำได้นี่
นั่นแหละจ้ะว่า ก็อยู่อยากเบิ่งกวดปะญาติ เลยกินกินยาต่อของอันท่านหมอเลิ่นคือเก่า
บางทีมันเช้าเนาะ
อืมก็กินกินพอเราบ่เซาแล้วมันได้สามปีมากินยาตัวนี้
เพราะว่าเราบ่ได้ไปกวดเรากินแต่ยาเนาะมันเลยยากเนาะ
อืมกวดบิดนั่น
กวดบ่ทำอิฐ
ชีวิตกวดเพิ่นว่า ขอให้เส้นเลือดประสาทเจ้ามันนั่นเจ้าขึ้นให้สั่นก็แม่นแล้วบัดเฮาขึ้นสั่นโลด กับอืม
เส้นเลือดพลอยในอันในสมองสมองเนาะว่าง่ายๆก็ได้
อืม อืม เป็นเขาจะว่าอะไรเส้นประสาทหัวสมอง ประสาทโตแล้วก็ยังบ่มันเส้นเส้นเส้นเอ็นนะ
อืม
ไปก็ไปเพิ่นก็วางยาให้สุดก่อนนั่นแต่ปีปีขึ้นก่อนสามปีขึ้นหลัง สองแสนตบิด จ่ายยาให้พร้อมกวด กวดสองแสนจ่ายยาให้สองแสนเป็นสี่แสน
แต่อยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็ว่ามีอยู่ยารักษาหายเพิ่นว่า
บัด โอ้หายก็เอาเงินมาได้ใส่ไปอยู่แล้ว
เพิ่นก็แนะนำให้บ่าวแอนอ่าพาพ่อตู้เพิ่นไปหาหมงหาหมอแหน่บ่าวแอนว่าเพิ่นว่า มันก็ยากนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่ามีคนสนับสนุนเฮานี่เฮาก็ไปได้อยู่
อืม
สำหรับน้ำผักน้ำแห้งเฮาเฮาก็
มันบ่มีแล้วใครก็เนาะ
บ่มีคือกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งยอดวิวบ่าวแอนก็รู้แล้วว่าบ่าวแอนมีเงินบ่หรือบ่มีเงินเนาะพี่น้อง
<laughs>
ยอดวิวบ่ฮอดพันบางทีก็ได้จักจะเอามาแต่ไส
อืม
ก็มีแต่ว่าถ้าว่าคนใดอยากทำบุญอยากช่วยคนเฒ่าอยากสนับสนุนบ่าวแอนก็
กัน ว่า
บ่าวแอนก็ยินดีสิเป็นสะพานบุญให้เลยได้อยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
อยากอธิบายจังซี่ ด้วยน้ำผักน้ำแห้งเฮานี่ก็ป๊าโต เบิดพันบาทก็ว่าหลายเติบเลยเนาะพ่อตู้
โอ้ยอันนี้อะไร
เออ เฮาบัดพอได้แต่ซำนี้ เฮ็ดไปก็มันหลอกก็แก๊กบ่สิเออมันถ้าว่าคือช่องใหญ่เพิ่นน่ะบ่ยากคือช่องใหญ่เพิ่น
มันมีต้นทุนอยู่แล้วแต่ต้อง
เพิ่นมีต้นทุนผู้ใหญ่สนับสนุนกันหลาย อันนี้มีแต่ทุนตัวเอง มันก็เลยยาก
สู้สู้ไปนี่แหละคือพอเฒ่าก็สู้ไปนี่แหละเฮ็ดปอกๆเป๊กๆดีกว่านางอยู่
อืม ทั้งลูกก็สู้ไป
ดีกว่านอนเว้นว่าซั่นซะ
อืม
เห็นปอกๆเห็นมันหกแล้วก็จูบไปน้ำมันก็ เสียไปน้ำ
แม่นและใครก่อนนอนเว้นเฮาออกกำลังกายไปนำเนาะ
อืม ช่วงนี้น้ำก็ให้จะขาดได้ช่วงนี้
อืมยังเบิดอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็ได้แฮงเบิด
โป้มได้ได้สองเถื่อโป้มสามเถื่อโป้ม
อืม แฮงน้อยลงน้อยลงเนาะ
เออมันสิฮอดเดือนสี่เดือนห้าเลย
อืมพอ
ก็เดือนเดือนห้าใช้ได้แต่ก็ถือว่าต่อเลยเลยแล้วบาทนี่บ่ขาดแล้ว
ฝนตกลงมาเนาะ
ฝนตกลงมาแล้วมันก็อมน้ำไว้
อืม พอมันก็หลายครอบครัวได้ใช้นี่เนาะ
สามครอบครัว
ตามครอบครัวใช้นำกัน มันก็เลย แฮงเบิดไวเนาะ
อืม
คันว่าค่อนข้างโลเลิกก็โอเคอยู่
โอ้ยอันนี้สิบสามเมตรหนึ่ง
อืม
ใส่สิบแปดเมตรหรือว่าสามเมตรคืออันสั่งเข้ามันก็สิใช้ได้อยู่ ใส่เฮิงอยู่เพราะว่ามัน เป็นพงใหญ่อันนี้มัน เขาทางมาแล้วมันคาหินดานละยุด ยุดพอได้ใช้
เนาะเนาะ ถ้าว่ามีเงินเนี่ยพอตู้ก็อยากไปปัวอยู่เนาะ
โอ้ไผสิบ่อยากดีพญา สิไปอยู่สันๆอย่างเช่นหยัง คันมีเงินกับพวกเถื่อมันถือมันหลายบ่อนไป มันก็ถือ อันนี้
แม่นแหละ
แต่เป็นมาเนี่ยฮะก็ไป โรงหมออันคลินิกของท่านหมอเลิน หมอคอนสอนเถื่อเดียวนี่
เทื่อเดียวหนึ่งเนาะ
อืมเราบ่ได้ไปหลายบ่อนแท้มันก็นั่น
ก็เนาะเฮาไปปัวเรื่อยๆปัวเรื่อยๆเนาะเฮามีเงินมีคำว่าง่ายๆว่าซั่นซะเฮาก็
อืม
เจ้าก็มีโอกาสที่หายดีบ่จัก โรคพาร์กินสันพาร์กินสัน
เออโรคพาร์กินสันไทยมันห้องมาว่านั่นนั่นแหละ
แม่นทางไทยพาร์กินสัน ทางไทยเพิ่นเอาในนี้
เพราะว่าเฮาน้ำหนาวนี่อากาศเย็นแห้งสั่น อากาศเย็นครับแบบ เขาเบาแดกใส่เฮาอยากหายเขาหั่นนะสมมุติว่าเฮาอยากหายเขา แห้งสั่นยึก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  มันปวดแขนเบื้องขวานี่พาให้สั่น
เนาะพี่น้อง แต่มันก็ยากอะไรมันบ่มีผู้สนับสนุนพ่อตู้เอ้ย
อืมยาก ยากเงินน้ำคำเนี่ยสู้ไป
มันบ่มี
อืม
ยามเงินคำเลยเนาะ
หลายคนก็มาอยู่ไปยังบ่ไปปัวประตูปัวได้ได้ตัวเอาเงินมาได้ใส่เต้าเราก็เขาก็ถูกกันยาก ญาติพี่น้องบ่ค่อยจะมีคนห่างคนมี คนเฮาเนี่ยคำว่าทุกข์เขาบ่ได้สนได้คำว่ามีเขาจึงว่าพี่น้องลูกป้าจึงว่าหลานนะ เฮาทุกข์นี่โอ้ยเฒ่านี่มันยามันมันตายแต่มันสั่นๆจริงๆ เฮาก็จำเป็นต้องสู้เอาเอง พอเฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดไปนำ
เฮ็ดไปเนาะจักสิว่าจั่งใดแหละเฮาก็ได้
อืม คันเฮาบ่เฮ็ดมันมันนั่งก็ปอดอยู่แม่งมึนแฮงสั่นคักแล้ว อันนี้ก็มันปวดแห้งจับจกย่างไปช่วย
พอได้ทางหันทางนี้เนาะ
เออทางแข้งเคียงไปนำ
สำหรับคนน่าจะซอยเพิ่นเนาะพี่น้อง ทางเฮานี่ก็นี่แหละซอยอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง เพื่อผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยเหลือเพิ่นให้แหละ
อืม
ของอยู่ของกินก็ยังพอได้กินอยู่บ่ของมือนี่
พอได้กินอยู่
เบิดแล้วบ่ปลากระป๋องกระป๋องนะ
ยังสี่ยังสี่ปอง
กินดนอีหลีเนาะ
โอ้
ว่ามันจะเข้าเดือนหนึ่งแล้วบ่จักนี่ฮะ
เข้าแล้วมีไว้ก็ยัง สิบห่อพู้น ปลากระป๋อง
พี่น้องพ่อตู้เพิ่นกินบ่ได้เปลืองใด
ไข่ก็ยังแปดเก้าหน่วย ตัวอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ลูกชายอันนั้นนำช่วยเหลือสุดก่อนนะยังไหม
เพิ่นกินบ่ได้เปลือง
เดี๋ยว มีตัวอื่นก็กินตัวอื่นไปนำ ตัวใดมันสิมันสิเน่าแล้วเรากินก่อน
เพราะอันนี้เป็นอาหารแห้งเนาะ
เป็นอาหารแห้งมันบ่ยามบ่มีเราจังกินมัน
บ่ได้มันบ่ได้เน่าเนาะ
สมมุติว่าเขาสมมุติเขาเอาปลามาให้เขาจะไปกินไข่ปลาปลามันก็ตายมันก็เน่าแล้ว
<laughs>
เราต้องกินตัวมันสิตายก่อน เขามาให้ว่านนี่ว่าขังทั้งสีไว้เต้นดึกๆอยู่
เนาะเนาะ
ก็ได้ว่ามึงเออบืนก่อนเด้อว่า มาก็จัดการข้าวต้มแจ่วไว้ฮะกินเพลนกับกินแรง
พอได้กินเนาะเพิ่นขึ้นเอามาให้ก็ได้
อืมพอได้กินพักมีที่ซ้อมพักบงพักเบ้งเขาก็ตัดมาให้ได้เขากายมา
จักเพิ่นตัดมาให้ตัดมาแต่หนองบ่
ตัดมาแตะนอง
มีหนองบ่แถวนี้ก็ได้
มีเดี๋ยวน้องไหหน้าลงไปหลุมผม
อืม มื้อนี้บ่าวแอนมาแต่เช้าเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เมื่อเช้าแล้ว แปดโมงปลายเก้าโมงยัง
แม่น พอมาส่งอัน อ่าแฟนลงไปมุกดาหารเนาะพี่น้องมาส่งเมียเพิ่นไปมุกดาหาร เพิ่นไปผ่าตัด พาป้าไป ก็เลยมาแต่เช้า
มาแวะประตูเลยเนาะ
มาแม่พ่อตู้เลย เป็นทางผ่านเพิ่นเนาะพี่น้อง คันบ่แอนมาแทนบ่แอนแว่มาเยี่ยมมายามเพิ่น
บ่บ่แวะเพิ่นคือว่ากายโพดเนาะ
แม่นบ่มีหยังมาฝากก็มาแว่มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะพี่น้อง
โอ้ ก็ยังว่ากายไปกายมาอย่าลืมกายแวะผู้เฒ่านี่เด้อได้หยังได้หยังก็อย่าดอกแวะ
โอ้
แวะจอบกันลางเทื่อมัน
แว่มาเยี่ยมมายามเพิ่นนี่แหละเฮาก็ได้ บางทีมีแนวช่วยบางทีมีผู้ใหญ่อยากช่วยก็มี
อืม
อันนี้เนาะพี่น้อง บางทีผู้ใหญ่อยากช่วยข้าวน้ำบ่ อ่าเพิ่นก็เบิ่งอยู่นะ
เบิ่งนั่นแหละเพิ่นก็ได้
บางทีเพิ่นถ่ายเข้าประตูเบิดบ่จักเพิ่นยัง ช่วยเนาะ
เออ
ว่าบ่ได้แล้วตัวนี้เนาะพี่น้อง ที่
ข้าวสารอาหารแห้งพอได้แก้
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ซื่อๆนะพี่น้องอยู่ไปว่าซี่แหละ
อยู่ไปกระซ้ำลนนี่แหละ
เฮ็ดหยังเพิ่นก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะพี่น้องก็อยู่ไปว่าซี่แหละ
เห็นได้มัน พอได้พอได้ไปเสียหญ้าสองสามบาทก็ปวด แอวปวดแขนแล้วก็มานั่งมานั่งก็ไปเสียอีก
นั่งเสียยุเสียหญ้าไปไปซี่แหละเพิ่นอนามัยให้มันแปลนเบิดแล้วได้พุ ตามข้างเฮือนเพิ่นแปลนเบิดเนาะพี่น้อง โอ้ โอ้ประตูเพิ่นเสียแปลนเบิด
บนนั้น หน่วยคิดเคยนั่งเลยแป้นอยู่เด้
เออ เออ โอ้
นี่สิ
เพิ่นเสียแปลนไปแล้ว เพิ่นว่าลูกหลานมาให้นั่งมันแปลนเพิ่นว่า
ลูกหลานมาหลายมาถ่ายคลิปแล้วก็พอให้กันนั่งร่มกันลิน
นี่แหละ
ผมโมมาค้าม <laughs> เซลๆอยู่
<laughs> ปัจจุบันนี้ก็บ่ค่อยมีคนเข้ามาแล้วเนาะพี่น้องมีแต่บ่าวแอนนี่แหละมาเยี่ยมมาเยี่ยมมายามเพิ่นทางประตู
อืม ลูกพรกันคนป้าก็สิมาอยู่แล้วลูกพรก็ได้
แม่นคันเพิ่นบ้านมาทางเพิ่นก็มาคือกันเพิ่นก็ได้ เอาเพิ่นผ่านมาทางจังหวัดแล้วเพิ่นมาแว่โลดหรอกเพิ่นก็ได้ อันนี้เพิ่นบ่ได้ผ่านเพิ่นก็เลยบ่ได้มาแว่ เพิ่นผ่านมาเพิ่นก็แว่
ช่วงไป บ้านยัง พลานนะ
บ้าน บ้านพลาน
โมหนาวปะโทบ่ช่วงนั้นหนาวได้ตะกี้
หนาวหนาว คันถึกขึ้นพลานแล้วมันถึกรอบหนาวโลดจักเป็นหยัง
อืม มันไปตามอากาศมันเลยนะ
ว่าจะขึ้นอีกมื้ออื่นเนี่ยหนาวมาอีกเลย ไปก็บ่ค่อยได้นะยอดวิวก็บ่มี ผู้ใหญ่ก็บ่เข้า มีแต่ทุนตัวเองโอ้ บ่อยากรอดพู้นแหละ
<laughs> ทึนก็ทึนใหญ่คือเขาก็คือยอดวิวเขาคันนี้เนาะ
แม่นยอดวิวหลายคือเพิ่นอันนี้
ในทึนน้อย
คือว่าแล้วนำพันคนเบิ่ง พันคนเบิ่งก็ได้สามพันกีบหนึ่ง
อืม <laughs>
<laughs> บ่แม่นสิได้หลายเดะ มื้อละห้าหกสิบพันอย่างใด บัดไล่ไปไล่มาใส่น้ำมันรถไปแต่ละมื้อก็เบิดแล้ว
โอ้น้ำมันรถ
หาอยู่หากิน
ลิตรหนึ่งบ่เป็นสห้าพันพุ่นบ่
สามพันปลาย
นั่น สิว่าแนวใด เล่นแต่ผลมาปีลิตรหนึ่งก็หัวมีเบิดเลยเด้
แม่นและสามพันไปกลับหน่วยเบิด อีกอย่างรถมันก็เปลืองน้ำมันเด้เว็บไทยนี่ เว็บไอนี่ก็โอเคอยู่
อืม
กับรถก็ไปมื้อหน้าไปพลาดมื้อหน้าก็หัวสองเถื่อโอ้ยเปลี่ยนใช้สองเถื่อ เปลี่ยนแล้วก็หัวอีก
มัน นิ้วมันบ่จัก
ยางยางยางนอกมันบางบ่รู้ว่าจังใดนี่แหละก็ยังบ่จักยันยางมันกัด
มันกัดนะ ส่วนกันนิ้วนิ้วมันอยากกันนั่นน้อยหนึ่ง กระลับ กระลับมันมักหัวหลายเถื่อก็ได้ตัวมันกัดส่วนหลายก็กัดเนี่ย
มันมันกัด
มันเดินทางไกลก็แม่นยามฮ้อนแห่งสิโกหัน
สองรอบ เปลี่ยนเบิดแสนซาวโอ้ยเสียดายเงินอยู่จ้อยๆ
<laughs>
แฮงบ่มีเงินแฮงหัวถ้าเปลี่ยนยางนอกมันก็บ่แม่นเส้นละสองแสนพู้นเส้นละสามสี่ร้อยพู้นมันก็เลยใช้ไปนี่แหละ
เออ ยางนอกมันก็รุ่นดีมิชลินนี่ก็ห่วยแพงไหน
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยพู้น
เออ
เดี๋ยวนี้
ตัวนั้นน่ะ แพงตัวนั้นน่ะหากยางมันดี
อืม
อันนี้ใช้ยางเวียดยางอันนั้นไปธรรมดานี่แหละ
พอได้ขี่เนาะ
บ่ได้ขี่ไปกันว่าให้ใช้ตัวแพงป้าตัวเอาไปแฮงบ่มีเงินสิเคาะขอดแถเอาไปว่าบ่มีเงินใช้น้ำมันพู้นแหละ
อืม
ก็เลยขี่ไปก็เลยส่วนหลายอ่าคันไปไกลเลยสิขี่นำบ่พรบางทีขี่รถตัวเอง
<laughs>
รถเพิ่นมันดีรถบ่พร
อืมบ่เว้าแล้ว
อันนี้มันบ่คักนะนี่ฮะมันเส้นหัวเส้นอันนั้นอยากเปลี่ยนกงข้างหน้าก็ยังบ่มีเงินเปลี่ยนกับซกมันน่ะมันแตกเบิดเลย
ซกซกซกหน้าบ่
ซกหน้ามันตายมันบ่เต้นแล้วมันต่ำๆๆๆไปซื่อๆ
พดมันมันลีนบ่อยากมีลีนยังแห้งนะ
นี่แหละมันเฮาบ่ยวกบ่เงียบไปจังมันแล่นตบๆหัวค้อน
นี่เป็น เออ เจ็บหัวหน้าเอิกหัวใดคันว่ามันมันมันธรรมดามันยุบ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 
แม่แล้วจำตบ เออธรรมดามันยุบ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 ไป
มันตกคุมมันสวยดีเนี่ยมันแน่นตึกๆ
อันนี้มันต่ำๆๆๆๆไปเลยมันบ่ได้มันบ่ยวกปานใดซ้ำ
<laughs> มันก็เจ็บหน้าเอิกหัวแหล้วทั้งซกหน้าซ้ำ
มันแพง
อืม
เปลี่ยนก็ได้ก็เลยโอ้
ขี่ไปเสียก่อน
ขี่ไปซะก่อนขี่ได้ขี่ไปก่อนสมทราบมีเงินมีคำ
มันเถื่อตกหาเงินให้คำก็มีเลยเนาะ
แม่นแหละ
เราสิไปท้อถอยบ่ได้ต้องสู้ไปเรื่อยๆคือบ่เฒ่านี่
สู้ไปเรื่อยๆ
สู้ไปเรื่อยๆสั้นๆเส้นๆก็เฮ็ดมันปวดปวดยามใดมันย่างไปเฮ็ดคุดปวดแขนคุดมานั่งปวดคุดมันสิไปใส่มันสิบ่สำเร็จกองไว้แล้วก็จูดตอนแรงคือมันบ่ลมบ่ลงบ่ลมเหมือนตอนกลางเว้นไปสิก็จูด
พอตู้จุดตอนแรงเนาะนี่เนาะ
ตอนแรงบ้านนี่มันลมอยู่ในบ้านนี่
อืม
มื้อนี้เห็นมันลมแล้วหยุดซะก่อนอย่ามันปลิวไปทั่วที่
กินลมมาอีกแล้วมื้อเช้านี่น้ำหมอกแห้งนะมื้อเช้านี่
อืม
ครับ
หากลมก็สิบ่แห้งปานใดดอกแต่มันข่าวอยู่ตามฟังข่าวโทรศัพท์เขาวันที่แปดพุ่นใด
อืม
มันสิลมมื้อนี้วันที่หก
มันหนาวใส่บุญธาตุโพนนี่เด้เพิ่นเริ่มจัดแล้วเด้แปดค่ำเก้าค่ำมื้อนี้เนาะ
เก้าคำแฮมออกใหม่เก้าคำเป็นได้ไปออกใหม่สามคำเดือนสาม
บ่ได้ไปซ้ำ
บ่
คือคำว่าโจยฮะ
เออ
คาเวียอีกมื้อน่ะก็ได้เออมันบ่ได้ไปสมมุติเพิ่นขึ้นเฮือนมื้อวิทย์มื้อนี้มื้ออื่นพุ่นลูกไป
ไป
คาเวียกจำเป็นในเฮือนก็เลยบ่ได้ไปไปแต่บ่พรบ่พรน่ะเพิ่นเพิ่นไปนอนอยู่พุ่น
บ่ อ่า
ไปนอนอยู่
เอาใจใส่อยู่ดอกลูกพร
ทีแรกๆว่าสิไปนำกันนั่นแหละ เดี๋ยวเพิ่นก็โทรมาบอกโอ้บ่ได้มาบอกโอ้คาเวียกแล้วว่ะยอมแล้วไปนำบ่ได้แล้วว่ะ มื้ออื่นพา ก็เลยแล่นไปนำเพิ่น แล่นไปแต่เก้าโมงไปแล้วฮอดพู้นก็สิบเอ็ดโมง มันพัดแล่นต้านลมมันวูบอะวูดวาดเวไปเวมา
หลายชั่วโมง
ไกลเด้ ร้อยปลายกิโล
โอ้แม่นนะ โอ้หมอหนึ่งมันเอาเนื้อมาให้แบ่มันน่ะ ในเนี่ยคือใน
เอาไปมาขะไปแบ่
มันมาค้ามใบไปจังสมปีแล้ว
อืม
แล้วแต่แบ่กิน
แบ่เพิ่นหลายโตเติบบ่
สามโตไม่ไม่ไม่ม่านบ่สาม
อ๋อ
มันนั่นแหละที่ตั้งเบิ่งแยงเฮ็ดนั่นนี่
อืมๆแม่นลูกหลานก็ทำลูกหลานเนาะ
โอ้อยู่ใกล้กันเขาก็นับถือหมดแถวนี่ก็สิบ่นับถือเขาอยู่อยู่ใกล้บ่ได้นะคันเห็นแต่ผมบ่ได้ขอได้เขาให้เลยได้
อืม เพิ่นเคยให้เนาะ
เคยให้เคยเบิ่งเคยแยงว่าซั่นซะเขายังหนุ่มยังน้อย น้ำกันเห็นเฮาโพมแล้วก็โอ้ยเจ้าบ่แห้งบ่ถึงมันนะเฮาสิโพมให้
เพิ่นก็คิดเพิ่นก็คิดว่าเป็นผู้เฒ่าบ่มีคนเบิ่งแยงหั้นแหละเนาะ
เขาก็โพมให้ อืม เออ ผู้เฒ่าคือเขาเว้ากันด่าคุณด่าพี่เขาสิบ่ชนหัวเจ้าซะบ่
<laughs>
อันนี้ก็ซ้ำลูกซ้ำเต้านับถือเขา มีหยังห้องหาเขา เขาก็มาเฮ็ดให้แนวเฮาเฮ็ดบ่ได้บ่สิบื้นเฮ็ดได้
นี่ไง สิพาขึ้นไปติดโซลาร์เซลล์อยู่เทิงบ่ขึ้นบ่ได้ดอกเนาะ
โอ้ย ขึ้นบ่ได้มันขึ้นทั้งเลยกงมาเขียบมา
อืม
พริก เกิดว่ามันคันมันบ่บ่มันบ่แจ้งเลยส่งคืนได้ตัวเองว่าผัวมาขายให้ก็ได้ เออนะรับประกันนะพ่อเฒ่าว่า
เวียดบ่มาขายให้หรือไผมาขาย
ลาวคนลาวเฮานี่นะ
อืม
คนแถวพวกลาวภาคเบิ่งพู้
แกะกล่องเลยบ่นี่ฮะ
บ่มือสองเขา
มือสอง เออ
มันน่ะ
คิดว่าอัน
ตื่นบ่
แต่ก็คงบ่คืนบ่
แจ้ง หกโมงมันเปิดให้แล้วก็หกโมงมันปิดให้
อืม เออๆ
ถือถือว่าแจ้งอยู่กลางคืนมากก็ พากันนั่งเอาตังมานั่งลิ้นนั่นนี่แหละ แซวแซวแซวมันอากาศเย็น
มันเย็นเนาะ
ยามร้อนยังสิเย็นคักมันอากาศอาศัยพอได้นั่งลิ้น
คันยามหนาวพัดลิฟต์เข้าไปอยู่ในนี้เนาะ
เออลมพัดบ่ได้เด้ลิฟเข้าไปอยู่ใน
เออ
ตังไม้นะ
บ่อนอ้อมนี่แหละเนาะ
อืม
อืม
ยามหนาว ยามฝนพอได้เพิ่ง
ก็พออยู่อยู่ส่ำนี้ก็เนาะพ่อตู้
เออสมเฮาบ่มีนี่แหละจะคือได้นานพออยู่
ส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้วเนาะพี่น้อง มีแต่ว่าอ่ะ มีข้าวมีน้ำกินก็โอเคแล้วเนาะส่ำนี้เนาะพี่น้อง
อืมข้าวมีน้ำอาหารข้าวสารอาหารแห้งก็ถือว่าอยู่ได้แล้วคล่องโตได้แล้ว ของอยู่ของกินก็บ่ได้
กลับก่อนเด้อพ่อตู้เด้อ
เอออยู่ดีมีแรงโชคดี
อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อบ่มี